สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark พ่อแม่พี่น้อง ยอดสะเดา กะตา ลงมือจ้ะ มาเด้อ ไม่พูดมากเจ็บคอพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยอดสะเดาต้นนานี่ สิตั้งกล้องวางไว้เทิงหน้าหลังหน้ารถ <laughs> ยอดสะเดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อยสิไปแกงใส่หนังงัว ข้อยมีหนังงัวอยู่เด้อ เบิ่งแน่นี่จ้ะ อ่อนๆ เนี่ย โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อยจะเอาไปแกงแทนผักขี้เหล็ก ไปซื้อเนื้อมาก้อยกินกับคือสิคักเนาะนี่เนาะ บ่มีตับ พอสิได้ซื้อมาก้อยปานนั้น สุดยอดบ่พุ้นน่ะ เห็นอีหยังข้อยก็สิเก็บมื้อนี้ แต่ว่านี่ข้อยสิแกงอีหลี เพราะว่ามื้อคืนนี่ข้อยจกหนังงัวออกมาจากช่องฟรีซ หนังงัวไอ้เผา นะ ยอดสะเดาอ่อนๆ ข้อยสิเมี้ยนเพิ่นคักๆ มื้อนี้ สุดยอดเลย ขี่ช้าๆ ขี้ฝุ่น ฝุ่นแล้ว <laughs> ไงกรุบกรอบอยู่แม่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เอาล่ะ เออ เอา จิแม่นเจ้าคักเนาะ ยอดสะเดาฝรั่งอ่อนๆ เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว จ่มให้เขาเจ้า มักจ่ม สะเดานี่ก็ขมคือสะเดาบ้านเฮาหั่นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ก็กินแซ่บคือกันนั่นล่ะ บ่มีอันใดกินแซ่บกว่าอันใด คันว่าผักสะเดาเนาะจ้ะเนาะ เก็บเอายอดอ่อนๆ ไปแกง กำลังขึ้นมาใหม่ๆ แซ่บขนาดละ เอา คือลมมา เมื่อกี้ก็จะเงียบอยู่ โอ้ย สุดยอดบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยอดสะเดาข้อย พวกเจ้าก็สิว่าแม่นหยังก็เก็บกินจนแปน อิหยังก็ตั้งชื่อให้แล้วก็เก็บกินว่าติพวกเจ้าว่า แม่นหมดเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิกดถ่ายรูปไปกดปิดพะนะ บ่ได้กินข้าว สมองบ่เดิน สมองบ่เดินพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด ตรงนี้แหม บางเทื่อก็จำบ่ได้เด้ว่าปุ่มใดปิดปุ่มใดเปิดอะ เพราะว่าไปแล้ว สุดยอดเลย โอ้ ถึงปุ่ม ถึงข้างบนพุ้น ยอดอ่อนๆ เพิ่น โอ้ย เบิ่งยอดนี่ แม่ย่าคือสิว่า แม่ย่าคันลาวขี่ผ่านมาลาวก็สิว่า เอ้า ลูกสะใภ้ฉันมาทำอะไรแถวนี้ <laughs> เก็บเอาต่ำๆ ก่อนนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวจะสิตั้งกล้องไว้เทิงรถ พาเก็บเอายอดสูงๆ อ่อนๆ แบบนี้ล่ะเจ้าเอ้ย สุดยอดอีหลี พากินอันนั้นอันนี้ว่าติ <laughs> พุ้นน่ะ เดี๋ยวเจ้าสิ พุ้นน่ะ แตกยอดขึ้นมาก็แม่นอันนั้นโลด ก็แม่นเด้ โอ้ เป็นอีกตรงหนึ่ง อีกกิ่งหนึ่ง หนังงัวเหลือบ่หลายดอกจ้ะ แบ่งกันไปกิน ซื้อเพิ่นมากิโลหนึ่ง เอาจะตั้งกล้องก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ตั้งไว้เทิงหลังรถนี่แหละ มันสิได้บ่ ให้จอยเบิ่งกัน ไอ้ห่านี่ขี่รถผ่านบางหนึ่งนั่น ขี้ฝุ่นไงกุบกรอบขึ้นรถข้อยเต็มเลย <laughs> เฮ็ดอีกก็ได้อ้ายเจ้า เห็นพ่อแม่พี่น้อง ภาวนาอย่าลมพัดกล้องตกก็แล้วกัน มีแต่ยอดอ่อนๆ ข้างบนนี่ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลย ยอดข้างบนนี่งามค่ะ แม่ย่าลาวบ่เห็นดอกว่าลูกไผ่ลาวไปเฮ็ดอิหยังอยู่ข้างบ้านลาว สุดยอดเลย เอาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ พอแล้ว หลายแล้ว งามคักแล้วจ้ะ เฮ้ย เบิ่งแหน่พี่นะ โอ้ย เอา จะไปแหงนขึ้นไป ลงมาพี่ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิเห็นเด้ กะต่างามๆ กะต่าสะเดาของจอยพุ้นนะ คักเนาะ สุดยอดบ่จ้า เบิ่งแหน่ สะเดายอดอ่อนๆ จ้า อื้อหือ พุ้นนะ สวยงามขนาด เฮ้ย เต็มกะต่าอยู่นะจ๊ะนะ เลิศขนาด เบิ่งแหน่นี่ เลิศขนาด เลิศขนาด สวยงามจ้ะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พอเก็บพอหอมปากหอมคอสะเดาเบิ่งแหน่นี่ อื้อ แซ่บเด้อ เก็บพอหอมปากหอมคอ มันจะดีออกให้เบิ่งนี่ สุดงามเลย จะไปแกงไอ้ใส่หนังวัวจ้ะ เรื่องของเรื่อง คืนนี้เอาหนังวัวออกมาจากช่องฟรีซแล้ว จะไปพาพวกเจ้าไปแกง แกงใส่น้ำปลาร้านัวๆ แทนผักขี้เหล็กเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ของมันใช้แทนกันได้ ตั้งชื่อให้แล้วก็เอาไปแกงแทนกันได้เรียบร้อยเลยพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ้น โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปผักสะเดานี่ก็สิขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของเอื้อยกับน้องเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวยงามสุดยอด ยอดสะเดาอวบๆ พุ้นนะ สุดยอดอีหลีจ้ะ เลิศอีหลี